ถ้าพูดถึงเทศกาลโคลนที่ชื่อดังนะคะ ส่วนใหญ่พี่ไกด์จะนึกถึงที่เกาหลีค่ะ ไม่เคยได้ยินเลยเหรอคะ
อืม ไม่เลยครับพี่แจน
ไกด์แย่มาก <laughs> คือแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเราจะมาที่มณฑลกุ้ยโจวค่ะ
อ่าเป็นยังไงครับอยากรู้แล้วครับ
ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีนค่ะ ก็มีเทศกาลโคลนเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นอย่างไรเนี่ยติดตามชมกันเลยค่ะ เทศกาลโคลนในมณฑลกุ้ยโจวนะคะ จัดขึ้นที่เมืองหลี่ผิง เป็นประเพณีของกลุ่มชาติพันธุ์ตงค่ะ ที่จะเฉลิมฉลองเทศกาลโคลนกันเป็นประจำทุกปี มีนักท่องเที่ยวจากต่างถิ่นมาร่วมงานจำนวนมากเลยค่ะ ความสนุกสนานเนี่ยนะคะ อยู่ที่การลงไปคลุกกับโคลนที่อยู่ในบ่อน้ำที่เต็มไปด้วยโคลนเลนค่ะ แล้วก็จับปลาในบ่อโคลนด้วยมือเปล่าค่ะ ซึ่งเกมการจับปลาด้วยมือเปล่าเนี่ยถือเป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งของชนเผ่าตงเลย เพื่อให้การทำเกษตรกรรมได้ผลดีค่ะ นอกจากชาวบ้านในท้องถิ่นแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวจากที่ต่างๆ ก็สามารถร่วมสนุกกับเกมจับปลาใส่บ่อโคลนนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ จากนั้นเนี่ยชาวบ้านก็จะร่วมรับประทานอาหารกับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนบนโต๊ะจัดเลี้ยงที่มีความยาวหลายสิบเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ ก็เป็นเทศกาลแปลกๆเทศกาลหนึ่งนะคะ
ครับก็เล่นกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับ
ใช่อาจจะเลียนแบบพฤติกรรมสัตว์บางอย่างหรือเปล่า
คืออะไรครับพี่แจน
ไม่ไม่รู้จักเหรอคะ
คือ
หมูชอบเล่นโคลนไงคะ
อ๋อ
พี่ไก่นี่ไม่ได้เรื่องเลยนะคะ
<laughs> พี่แกนึกถึงอย่างอื่นไง
อะไรอะคะ
ไม่เป็นไรดีกว่าครับ
โอเคไม่เป็นไรก็ดีเหมือนกันค่ะ
<laughs> โอเคครับก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลนะที่พี่ไกด์เพิ่งเพิ่งรู้จักนะครับ
อืม
อาจจะจริงๆประเทศไทยของเราก็มีโคลนเยอะนะพี่แจน
ใช่ค่ะ
ลองมาเล่นกันบ้างไหมครับ อาจจะกลายเป็นเทศกาลโคลน
จะจะดี จะดีเหรอคะพี่ไกด์
ของเมืองไทยบ้างก็ได้
ฉันว่าต้องติดตามซอกเล็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องๆอาจจะเห็นซอกเล็บดำๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
อือหือครับผม อ่าวันนี้นะครับก่อน